สวัสดีครับก็พบกับช่อง Baby Ranger กันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยทำการเปิดกาชาหาเจ้าฮิมาวารีไปทั้งหมดสองภาคใหญ่ๆเลยนะครับผมเออและตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมเรียกอย่าเรียกว่าขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมเรียกว่าครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมเออเป็นโค้งสุดท้ายของโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วสำหรับช่อง Baby Ranger เลยนะครับผมที่จะหาเจ้าฮิมาวาริให้จนได้เลยนะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยลง stream ไปนะผมก็จะทำการนอนคิดว่าจะทำการนอนนะครับผมแล้วก็ตื่นเช้ามาเปิดกาชานะครับผมให้ทันก่อนสิบโมงแต่ว่าตอนนี้ก็ถึงเวลาตีสองสี่สิบเข้าไปแล้วนะครับผมแล้วผมก็ยังไม่ได้นอนนะเพราะว่าผมนอนไม่หลับผมก็กลัวว่าผมจะตื่นหลังสิบโมงหลังกันหมดเพิ่มโอกาสเจ้าฮิมาวาริผมก็เลยมาทำการเปิดกาชาก่อนนอนไปเลยนะซึ่งจริงๆนะผมใส่รีเทนเนอร์ไปแล้วอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะเอาเป็นว่าผมถอดเลยแล้วกันนะ อ่ะ อย่างที่เห็นนะว่าเจ้าฮิมาวาริเนี่ยมันทำตาใส่แบลมากๆเลยนะครับผมแต่ มันโคตรจะโคตรเกลือเลยนะครับผมเออผมว่าผมรู้สึกว่ามันเกลียดมันมากๆเลยนะเจ้าฮิมาวาริเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะน่ารักปานใดนะสำหรับการ์ตูนเจ้าเคยอนชินจังเนี่ยผมก็ดูตั้งแต่เด็กแล้วนะปัจจุบันผมก็ยังดูอยู่นะครับผมแล้วผมก็เกลียดเจ้าฮิมาวาริเข้าไส้ตอนนี้เลยนะครับผม อ่าชินโนสุเกะนี่ผมก็เกลียดมันนะเออเพราะว่าผมได้มันมาถึง ถึง สี่ตัวครับผม สี่ตัวนะเออเจ้าชินจังมาถึงสี่ตัว ไม่รู้มันจะมาอะไรเยอะแยะปานนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะว่าผมเปิดกาชาไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นกาชาของเรนเจอร์แล้วก็กาชาของเกียร์นะผมกดกดกาชาของเรนเจอร์ไปทั้งหมดสิบเอ็ดรอบ สามพันสามร้อย ruby กดกาชาเกียร์ไปสิบเอ็ดรอบ สองพันสองร้อย ruby ห้าพันห้าร้อย ruby เข้าไปแล้วนะครับผมและตอนนี้ผมก็มีอยู่อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ruby นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้องรอ เอ่อ ruby หลังปิดลีก พี วี พี ผมจะสามารถได้ ruby จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย มันจะสามารถจนถึงกดจนถึงการันตีสิบห้าครั้งนะแต่ว่าผมกลัวเหลือเกินนะครับผมที่มันจะเกินสิบโมงเช้าอ่าผมกลัวผมลุกไม่ไหวนะเออผมก็เลยมากดกาชาไปก่อนนะครับผมก็ยังขาดอีกประมาณ ห้าสิบสาม ruby ไม่ใช่สิหกสิบสาม ruby นะครับผมแต่ว่า ผมกดเลยอ่าเพราะว่าผมไม่คิดว่ามันจะถึงการันตีนะเออผมก็รับเจ้าขนนกไปก่อนเลยเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะครับผม ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับ Baby Ranger หาเจ้าฮิมาวารินะ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอสองตัว ผมตั้งเป้าหมายขอสองตัวไว้ก่อนนะครับผม แต่ถ้าเกิดมาตัวเดียวก็ไม่เป็นไรนะอ่าขอให้มาสักตัว ตั้งเป้าหมายสองตัวไม่งั้นมันไม่มาแน่เลย อ่าตั้งเป้าหมายเป็นสองตัวนะครับผม ผมลืมสลับไปทางที่ฮิมาวารีใช่ไหมเพื่อแสดงเจตจำนงว่าผมจะเอาฮิมาวารีนะ ชินจังสี่ตัวไม่เอาแล้วนะครับ ไม่เอาแล้ว เออเอามาเนี่ยคือแค่นี้ก็ทำพีร้อยได้สบายเกินไปแล้วนะครับผมเจสสิก้าปุโรหิตชั้นสูงให้นินจาเต่านะ เต่านินจาหรือเนี่ยนะเขาเล่นคนเดียวนะ ผมไม่เล่นนะ เอาแมวกวักนะ กวักมาเรื่อยๆบาวเด็กปฐมนะครับผมเมกาแมชชีนแมวกวักมาอีกแล้วนะ แกะเจ้าสำราญแม่มดน้อยโดเรมีหรือเปล่าครับเนี่ย เออ ยังไงครับผมผมต้องการเจ้าฮิมาวาริแค่ตัวเดียว ทำไมถึงมาให้ผมไม่ได้นะ ผมอยากจะส่งอีเมลถึง จี เอ็ม มากๆเลยนะครับผมว่าเออมันโอกาสที่มันจะ drop เนี่ยคือ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหรือเปล่านะครับ มูลนักรบผู้กล้าเออดุริยางค์ของเล่น นี่จริงๆก็ไม่ค่อยออกนะ ไม่ค่อยเห็นเลย แต่เนี่ยผู้อัญเชิญน้ำแข็งนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมเปิดถูกตู้หรือเปล่า แสดงเจตจำนงนิดนึงนะครับผมว่าต้องการเจ้าฮิมาวาริอ่าก็จะเป็น สามร้อยบี้สุดท้ายนะ เออสำหรับ คลิปนี้ อ่าหรือไม่แน่ผมอาจจะทำการรวมคลิปนะครับผม ฮิมาวารินะ เออ มันจะไม่มาให้กับผมจริงๆนะเหรอ หือ โอ้โหบาวช็อตเคส ฮ่ หมดไปอีกสามเก้าร้อยรูบี้แล้วนะครับผมสำหรับเจ้าฮิมาวาริแล้วตอนนี้ก็ถึงอ่าสามร้อยรูบี้จะถึงการันตีนะผมรอเลยนะครับผม รออ่าเรียกว่า พี วี พี อีกหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะผมคงจะไปนอนก่อน หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออก็เหนื่อยใจกับเจ้าฮิมาวาริเป็นอย่างมากเลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะหมดเงินไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครั้งนี้ก็รวมเป็นทั้งหมดเท่าไหร่ หกพันสี่ร้อย ใช่ไหม หกพันสี่ร้อย รูบี้สำหรับอีเวนต์เดือนนี้นะครับผมสะใจพอหรือยังสำหรับ จี เอ็ม นะครับผม ผมรู้สึกว่าเหมือนโดน โดนหลอกเอาเงินเลยนะเออแต่ก็ว่ากันไปนะผมก็เต็มใจเติมเองนะเออเต็มใจเติมเองแต่มันไม่ออกมาให้ผมเลยไงก็ค่อนข้างเจ็บๆจุกๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอคิดดูก่อนว่าผมจะทำการรวมคลิปหรือเปล่านะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยมันไม่ถึงแปดนาทีแน่ๆนะครับผมอ่ะ สักครู่นะครับ โอเคครับผม ผมก็รอยันถึงตีสี่เลยนะครับผมเพื่อที่จะรับรูบี้สามร้อยสามสิบ รูบี้จบอันดับที่ ยี่สิบแปด เมื่ออ่า stream ที่แล้วเนี่ยคือผมจบได้อันดับที่ ยี่สิบแปด นะครับผม สามร้อยสามสิบ รูบี้แล้วผมก็จะนำเจ้ารูบี้ตัวเนี้ยไปกดกาชากันต่อเลยนะครับผมมา สามร้อยสามสิบ รูบี้อ่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ก็อ่าสิบสี่ ครั้งแล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวลุ้นระทึกกันนะครับผมเออสงสัยจะต้องยืมคำของช่องกรสุดมาใช้นะครับผมว่าวงการเกมทำกับผมเกินไปหรือเปล่าคนดู ดูนะครับผมดูกันเลยนะเออตอนนี้ก็มี ห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูบี้นะ ตอนนี้ก็ตีสี่สองนาทีเข้าไปแล้วนะครับผมก็เออไม่รอช้ากันเลยละกันนะว่าผมจะต้องกดหาเจ้าฮิมาวาริให้ได้เลยนะครับผมตีสี่ผมอดทนรอยันถึงตีสี่เลยนะครับผมเมื่อกี้ก็ไป อาร์ โอ วี มาประมาณสองตานะครับผมกับน้องระหว่างที่เอ่อที่ตอนนั้นประมาณตีสองสี่สิบกว่าใช่ป่ะแล้วก็รอจนถึงตีสี่เนี่ยผมก็ไม่รู้ทำอะไรก็เลยกด อาร์ โอ วี ไปเลยนะครับผม <laughs> สองตามาแล้วก็ไปลุ้นระทึกกันอีกครั้งหนึ่งที่การันตีสิบห้าครั้งเลยนะการันตีสิบห้าครั้งนี่ก็เท่าไหร่อ่ะเออ สี่พันห้าร้อย รูบี้ใช่ไหมครับผมขอมาตัวแรกเลยนะเออนักสู้ศิลปะบาวเทนนิสนาวิกโยธินนะครับผมซูเปอร์ฮีโร่โอ้ถ้าทางมันจะไม่มาจริงๆนะครับผมเออหมดไปอีกสามร้อยรูบี้นะก็ยังไม่มายังไม่เห็นแม้แต่หัวของเจ้าเอ่อฮิมาวาริเลยนะครับผมแล้วก็ลุ้นระทึกกันอีกรอบนึงก็คือการันตีสิบห้าครั้งนะครับผมก็กดรับเลยนะมาฮะจะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ได้นี่ก็แห้งจริงๆนะเอ้ยเนเน่โอ้สองตัวสามตัวเนเน่สามตัวเลยใช่ไหมเนี่ยเออค่อนข้างที่จะเฟลแบบหนักมากๆเลยนะคือนี่เนเน่สี่ตัวชินจังสี่ตัวนะ <laughs> เดี๋ยวขอดูการันตีกันนิดนึงนะว่าการันตีมันจะต้องไปถึงนั่นเลยเหรอเพื่อที่จะได้มันมานะไหนการันตี <laughs> การันตีสองสองชิ้นใช่ไหมถ้าเกิดเปิดสามสิบครั้งซึ่งนี่มันแค่ครึ่งเดียวใช่ไหมสิบห้าครั้งเนี่ยอีกสิบห้าครั้งเลยนะจะได้การันตีฮิมาวาริฮิมาวาริอ๋อแล้วถ้าเกิดมันออกมาเป็นชินจังสองกล่องอะหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะไม่ชัวร์นะครับผมหนึ่งชนิดลุ้นรับโคลาโบเรนเจอร์แปดดาวหนึ่งชนิดจากสองชนิดซึ่งถ้าออกเป็นชินจังสองตัวนี่คือแบบเกินเออวงการเกมทำกับผมเกินไปหรือเปล่าครับ เออ ยืมช่องกรซุดมาใช้นะครับผมสำหรับคำพูดนี้ ตอนนี้เราก็เหลือรูบี้ไม่ใช่สิ เหลือขนนก เหลือรูบี้ก็ได้อะ เหลือรูบี้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด รูบี้นะครับผม แล้วก็ขนขนลุงเหลืออยู่ที่ สามสิบห้า ขนลุง อ่ะเดี๋ยวผมไปตะลุยกันสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะ นะ สุดจริงๆนะครับผม ตาเดียวแล้วกัน หรือจะกี่ตาดี เกินนะ เกินบางทีก็เกินไป หรือเปล่า เกินไปหรือเปล่า หัวร้อนเลยนะ หัวร้อนเกมมิ่งนะ เขามีตัวกันบินหรือเปล่า แต่โคตรนี่เลยนะ โคตรหนืดเลยแร่เดี๋ยว ผมจะต้องปล่อย เอ่อ ตัวถึกออกมาใช่ไหม เอ้า แตกเลยนะ โอ้ ตอนนี้คือเล่นแบบหมดเรี่ยวหมดแรงนะ เออ เดี๋ยวขอเล่นให้ขึ้นที่หนึ่งก็พอแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมรีไปแล้วกัน หรือว่าแจกไปดีวะ แจกไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าคนลุงโคตรเยอะเลย เออ คนลุงเยอะขึ้นบางที อ่ะ ที เอส อาร์ อืม นะ สายแจกในตำนานนะ มา แจกแจกไปเลย เออ ตอนนี้คือแบบหมดอะไรตายอยากในการเล่นนะ นี่ใครก็ไม่รู้ครับเนี่ย ยังไงดี ยังไงดีผมจะเอายังไงกับชีวิตผมดีเนี่ย เออ หมดคำจะพูดนะ หมดคำจะพูดเลย สำหรับโคลาโบรอบนี้นะ โคลาโบที่เจ็บที่สุดละ ในชีวิตของผมนะ ฮิมาวาริตัวเดียว มันออกซ้ำๆเดิมๆอยู่นั่นแหละนะ เออ คือแบบการจะได้มาครบอย่างเงี้ย คือหรือการจะได้ตัวเก่งเนี่ย คือแบบยากจริงๆ ยากจริงๆ ยากเกินไป ตอนนี้ห้องผมก็เงียบจัดๆเลยนะ เงียบจนแบบหูวิ้งเลย เออ เหมือนเป็นห้องอัดเลยนะ อ่ะ เล่นอีกตาหนึ่งเพื่อให้มันขึ้นนะ กดรีไปดีกว่า ผมขี้เกียจอย่างเงี้ยนะ เออ ขี้เกียจรอ เล่นไปให้ขึ้นที่หนึ่ง แล้วก็จบๆกันไปสักที สำหรับคลิปนี้ เออ เล่นให้จบๆไปนะ คลิปนี้ <laughs> กดคูณสองแพ้อีกนะ ฮิมาวาริโอ้โห อย่างนี้ต้องไปตามตบฮิมาวาริหรือเปล่าครับเนี่ย นะ นาฟูมิใช่ไหม ชื่อของคู่ต่อสู้ของเรานะครับผม คุณนาฟูมิ เออ ไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงนะ อ่านอย่างนี้ไปเลยแล้วกัน นาฟูมิ ขึ้นหรือเปล่า ขึ้นที่หนึ่งไหม หรือว่าต้องเล่นกันอีกตาหนึ่ง อ่ะ ขึ้นที่หนึ่งละ พอแค่นี้แล้วกันนะครับผม อ๋อ ยังไงดีเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวก่อน ขอดูนิดนึงแล้วกัน อ่ะ อ๋อ มา มาแพ้ให้ผมพอดีเลย ผมก็เลยขึ้นที่หนึ่ง ผมว่าน่าจะไม่ขึ้นนะเมื่อกี้นี้ ทำไมถึงขึ้น เออ เขาก็มีฮิมาวารินะ อ่ะ ไม่มีฮิมาวาริก็ยังเล่นต่อได้นะ เออ เกลือจัดจัด เอ๊ะ ทำไมเขาถึงแพ้ ก็ไม่รู้นะ ปกติผมก็ โดนตัวคนนี้ตีก็แพ้นะ แต่ครั้งนี้เราชนะ อ่ะ ดูเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผม อ่ะ ก็ปิดคลิปกันเลยแล้วกันนะครับ เอ้า มาก็สู้ดิ เออ เล่นกันอีกตาหนึ่งก็น่าจะ ขึ้นนะ ก็น่าจะขึ้น อ่ะ ผมลืมดูทีมเขาด้วย ว่าทีมเขาเนี่ยมีตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ กดเล่นไปเลยเฉยเลยนะ นะ คงไม่แพ้ง่ายๆ เจ้าฮิมาวารินี่มันเก่งระดับไหนครับเนี่ย ทุกคนช่วยบอกผมทีว่าผมควรจะต้องทำยังไงกับเจ้าฮิมาวาริ อ่ะ เซฟชีวิตไปแล้วกันนะ จะได้จบกันเร็วๆขึ้น แรกก็ขึ้นเยอะแล้ว แสดงว่า น่าจะ ชนะ นี่ไปเลยแล้วกัน เออ จบจบกันไป คลิปนี้ อย่าสู้นะ หมายถึงว่าคู่ต่อสู้ที่เมื่อกี้ พันเจ็ดสิบเอ็ด ใช่ไหม คะแนน พันเจ็ดสิบเอ็ด เออ อย่าสู้นะ พันเจ็ดสิบเก้า โอเคครับผมก็ปิดคลิปเลยละกัน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปของ Baby Ranger ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ